เฮ้ยแกเปิดประตูสิวะชักช้ายืดยาดอยู่ได้เนี่ย
ครับครับครับรอสักครู่ครับท่าน
โอ้ โอ้ย มันไม่ทันใจเลยเว้ยฮะ ช้าเลยขนาดนั้นมาฉันเปิดเองไป
ลุงครับลุง เป็นไรไหมครับเนี่ย ลุงครับ ทำแบบนี้ทำไมล่ะครับคุณวิทย์
นี่โมด ฉันให้แกเรียกฉันว่าอะไรนะ
คุณผู้จัดการครับ แล้วคุณผู้จัดการผลักลุงสุชาติเขาทำไมล่ะครับ
ก็มันช่วยไม่ได้นี่หว่ามันทำฉันเสียอารมณ์เองใช้เปิดประตูแค่นี้ชักช้ายืดยาดอยู่ได้น่ารำคาญว่ะ
แต่สิ่งที่ผู้จัดการทำคือการทำร้ายร่างกายคนนะครับ
เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยเว้ย ถ้าแกไม่อู้งานแล้วปล่อยให้แกสุชาติได้ทำงานคนเดียวเนี่ย
โหมดมันไม่ได้อู้งาน ผู้เช่าก็ให้ช่วยขนของขึ้นไปที่ห้องเช่า
หุบปากไปเลยแก ฉันบอกว่าไอ้โม่เป็นอู้งานก็คืออู้งานเว้ย ฉันเป็นผู้จัดการอพาร์ตเมนต์นี้ส่วนแกเนี่ย มันก็แค่รปภ. หรือว่าจะให้เรียกว่าหมาเฝ้าอพาร์ตเมนต์ดีวะ
ค่อยๆลุกนะครับลุง นี่ ผมไม่สนใจหรอกนะครับ ว่าผู้จัดการจะดูถูกถากถางพวกผมยังไง แต่สิ่งที่ผู้จัดการควรรับผิดชอบ คือการรับผิดชอบลุงสุชาติเขานะครับ
พูดแบบเนี้ยสงสัยอยากจะเรียกเงินเรียกทองแน่ๆเลยค่ะพี่วิทย์
ไม่มันไม่ใช่แบบนั้นนะแม่หนู
หนูบ้าหนูบออะไรลุง อย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะ เรียกฉันว่าคุณผู้หญิง
ครับครับครับคุณผู้หญิง
เอ้ยไปกันเถอะจ้ะนัตตี้ อยู่ตรงนี้นานๆเนี่ยเหม็นสาบคนจนว่ะ
ทั้งจนทั้งโง่เลยค่ะพี่วิทย์
ไปกันเถอะจ้ะนัตตี้ เฮ้ยเปิดตูดิ
หน้าตาก็สวย แต่พูดไม่สวยเหมือนหน้าตาเลย
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะครับผู้จัดการ
อะไรไว้หมด ฮะ
ผู้จัดการควรขอโทษลุงเขากันนะครับ
<laughs> นี่แกจะบ้าเหรอวะ ให้ฉันขอโทษไอ้แกด้วยนะ มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย ไป ใส่หัวไปทั้งคู่อ่ะ
ผู้จัดการครับ ขอโทษลุงเขาก่อนนะครับ
นี่แกฝันอยู่หรือเปล่าวะไอ้โมดฮะ จะให้ผู้จัดการอย่างฉันเนี่ยต้องขอโทษรปภกระจอกกระจอกอย่างพวกแกงั้นเหรอฮะ ไป ฉันไล่พวกแกสองคนออก
พี่วิทย์ไปกันเถอะค่ะ หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไปขึ้นรถก่อนเลยจ้ะ โอเค
ใจเย็นๆก่อนโมด ลุงว่าเองอย่าเพิ่งผีผาม ฮะ
ก็ผู้จัดการเขาไล่ผมออกแล้ว ผมจะอยู่รอรับความอยุติธรรมทำไมล่ะครับลุง
เนี่ยแม่เองโทรมาแบบเนี้ย แล้วพรุ่งนี้เงินเดือนออก ถ้าเองถูกไล่ออกอ่ะ เองจะได้รับเงินเดือนไหมล่ะ คืออย่างนี้
เฮ้ย นี่ฉันไล่พวกแกสองคนออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ แล้วมาเสนอหน้าอะไรอีกอะ
สงสัยไอ้แก่มันคงจะหูตึง ส่วนไอ้หนุ่มเนี่ย ก็คงจะหน้าด้านไงคะพี่วิทย์
นี่ ฉันให้เวลาพวกแก5 นาที เก็บของแล้วออกไปจากอพาร์ตเมนต์ฉันซะ ไป
เห็นจะไม่ได้หรอก
ใครวะ คุณท่าน
ผู้จัดการกับนายโมด ไปพบฉันที่ออฟฟิศเดี๋ยวนี้
ครับ คุณท่านครับ คุณท่านต้องไล่พวกมันสองคนออกนะครับ ไอ้รปภ.สองคนเนี้ยมันบกพร่องต่อหน้าที่ครับ
บกพร่องยังไง
พวกมันนะครับทั้งชักช้ายืดยาดอืดอาดนะครับไม่เชื่อฟังคำสั่งด้วยครับ ท่านต้องไล่พวกมันออกเลยนะครับ
ผมคงไล่รปภ.สองคนนี้ออกไม่ได้หรอก
ถ้าท่านไม่ไล่พวกมันออกเนี่ย งั้นผมลาออกครับท่าน ท่านเลือกเอาแล้วกันครับ ว่าท่านจะเลือกรปภ.สองคนนี้ หรือว่าท่านจะเลือกผม ซึ่งเป็นผู้จัดการที่สร้างรายได้ให้กับอพาร์ตเมนต์เนี่ยมหาศาลครับ
ผมคงไม่ไล่ผู้จัดการออกหรอก
ไงโมด แกโดนไล่ออกแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยเอาไอ้แก่สุชาติไปกับแกด้วย
ลุงครับ งั้นผมขอ
คนที่ควรจะไปอ่ะ ก็คือผู้จัดการวรวิทย์ ไม่ใช่ปราโมท
เฮ้ยไอ้แก่ นี่แกกล้าขัดคำสั่งคุณท่านเหรอวะฮะ
เชิญครับท่านสุชาติ
ลุงสุชาติครับ ทำไม
บอกเขาไปสิคุณทนาย
ทนายกันเหรอ โอ้โห
ท่านสุชาติเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ส่วนฉันเป็นทนายคอยดูแลทรัพย์สินให้ท่าน ฉันตรวจพบความจริงมาว่าผู้จัดการวรวิทย์เนี่ย ยักยอกเงินหลายล้านบาท ท่านสุชาติเลยปลอมตัวเป็นรปภ.เพื่อมาสืบเรื่องนี้
ไอ้วิทย์ ฉันอดอยู่อพาร์ตเมนต์หรูๆก็พอแกเลย คนแห่งซวยเอ้ยทำไมถึงได้เป็นคนอย่างนี้
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย นัตตี้
เราเลิกกัน
เดี๋ยวนัตตี้นัตตี้ฟังพี่ก่อนนัตตี้นัตตี้ฟังพี่ก่อนนัตตี้นัตตี้ นัตตี้โอ้โห
ลุงครับ ผมขอโทษนะครับ
อะไร
แต่คือว่า ลุงไม่เสียดายผู้จัดการคนเก่งอย่างคุณวิทย์เหรอครับ
ไม่เลย เพราะว่าต่อไปเนี้ยโมดเป็นผู้จัดการคนใหม่ของอพาร์ตเมนต์ที่นี่
ผม
ใช่ ได้เงินเดือนเดือนละ50,000แล้วก็เงินปันผลกำไรทุกปี คุณทนาย จัดการให้ผมด้วย
ครับท่าน
อะไรนะครับ คือว่า ผมเองไม่ได้เก่งเลยนะครับ ไม่ได้เก่งเท่าคุณวิทย์เขาด้วยซ้ำครับ
เฮ้ย ทุกวันนี้นะคนเก่งอะมันหาได้ไม่ยาก แต่คนดีมีคุณธรรมนี่สิมันหาได้ยากยิ่งนัก เฮ้ยไอ้หลานชาย
ครับ แต่คือว่า ผมเองจะเปลี่ยนอาชีพแล้วครับ ผมจะไปขับไรเดอร์แล้วครับ
เอ้า ทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังอะ
ก็เพราะว่าผมบอกเพื่อนๆของผมไว้แล้วครับ ว่าถ้าผมได้เงินเดือนนี้แล้วผมจะไปขับไรเดอร์ผมเองก็ไม่ชอบงานนั่งโต๊ะด้วยครับ
โอ้ยเสียดายจัง แต่ยังไงอะ ฉันก็ขอบใจโมดนะ
ไม่เป็นไรครับ
ที่ดูแลผมเป็นอย่างดีตอนที่มาเป็นรปภ.ด้วยกันน่ะ เฮ้ย คุณทนาย โอนเงินเข้าบัญชีให้ปราโมทมันด้วยเป็นสินน้ำใจที่เขาดูแลผม
ได้ครับท่าน
ขอบพระคุณมากนะครับ
เฮ้ย โชคดีไว้โมด ฮะ
คุณชายไรเดอร์